ครับ สวัสดีครับ สุขสันต์วันอาทิตย์ตอนเช้านะฮะ เช้าเช้าแบบนี้นะฮะ จัดกาแฟครับนะ เหมือนเดิมฮะวันนี้ อยู่กับ Duchess นะฮะ อเมริกาโน่ Supreme นั่นเองนะฮะ นี่แคปซูลสี ฟ้าๆแบบนี้นะฮะ ระหว่างนี้รอ ความ นะฮะ อุณหภูมิของเครื่องนะฮะ Duchess ให้เขาพร้อมก่อนนะครับ นี่ นะ อันนี้ก็บอกว่าเป็นแคปซูลนะ ขนาด น้ำหกขีดนะ แต่ผมใช้ แก้วนี้เดี๋ยววันนี้จะดื่มแบบ เอ็กซ์ แอล นะครับ นี่นะ โอเค ทีนี้ เราก็จะมาดื่มนะฮะ เจ้ากาแฟนี้นะครับ โอเคฮะ เครื่องพร้อมแล้วนะฮะ นี้ เราจะกดน้ำทิ้งนะฮะ สักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ ล้าง อ่า ดีนะ เกือบลืม นี่ ผมทำดื่มเอาไว้ ลืมเอาออกทิ้งก่อน อ่า เพื่อเป็นการกดน้ำล้างเจ้านี้ด้วยนะ เออ ส่วนถามว่า เวลาล้างเนี่ย ปกติล้าง ยังไงนะ ก็คือกดน้ำร้อนล้างเลยก็ได้ แต่ว่า ใน อุปกรณ์ของ Duchess เนี่ย เขาจะมีนะครับ เจ้านี่อยู่ครับ อ่า มีหน้าที่มีประโยชน์ในการล้างนี่แหละ เออ นี่นะ ไม่ใช่ได้มาแล้วเอาไปทิ้งนะ เออ มีประโยชน์ช่วยในการล้าง นี่นะ ตรงเนี้ยมันจะมีหัวเข็มอยู่ข้างบน ใส่เนี่ยน้ำมันจะวนแล้วก็ช่วยในการล้างได้ ก็เอาไปนะฮะ ใส่เข้าไป แล้วผมก็ น้ำอยู่แค่ขีดเดียวพอนะครับ แล้วผมก็กด เหมือนกดน้ำร้อนปกติอะครับ เขาก็จะทำงานของเขาไปนะครับ ล้างนู่นนี่นั่นต่างๆ อ่า อ่า โอเค เนี่ย กดน้ำครั้งที่หนึ่ง ล้าง นะ เจ้าเข็มเจาะและฝาครอบ เออ แล้วก็ช่วยเรื่องที่ว่าให้อุณหภูมิน้ำเนี่ยมันร้อนด้วยนะ เออ ก็เอาออกมา นี่ เวลาออกมาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาอันนี้น้ำเปล่าไปทิ้งกลับไปล้างก่อน โอเค ล้างเสร็จแล้วนะฮะ แกวางไว้ครับ นี่ไงแคปซูลผมเนาะ ใส่เข้าไปครับ อ่า อีกทีครับ อเมริกาโน่ Supreme ของ Duchess นะครับ ใส่เข้าไปครับ อ่ะ วันนี้ผมจะดื่มแบบ เอ็กซ์ แอล เป็นเมนูร้อนนะครับ ผมก็หมุนเข็มไปเลย เป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ นี่ นะผมพร้อมอยู่แล้ว ก็กดลงไปเลยครับ แล้วก็รอ ง่ายมากครับ กาแฟแคปซูลนะฮะ นี่ นะ ระหว่างรอนะแล้วก็ มีกลิ่นกาแฟออกมานะครับวันนี้ฮะได้อันนี้มาครับ ใครเคยลองหรือยังครับผมจะมากินเป็นมื้อเช้าผมเนี่ยแหละ นะสองชิ้นสามสิบบาทกันเลยทีเดียวราคาป้ายนะ แต่ บอกว่าเป็นพายไส้สับปะรดคู่นะครับอืม ระหว่างรอกาแฟแล้วก็มาแกะพายไส้สับปะรดคู่ดูนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะฮะ อืม โอเคได้แล้ว นี่ ไส้สับปะรดคู่นะครับ ทานคู่กับกาแฟ อ่า เรียบร้อยฮะ แกะมาแล้ว นะ ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไม่รู้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่ ชิ้นใหญ่ๆเต็มๆนะฮะ หยิบมาสักหนึ่งชิ้นอ่ะกาแฟผมได้พอดีเลย ดูนะ เออเนี่ยไส้สับปะรดของเขา นะ นี่มีชิ้นเนื้อสับปะรดด้วย เออทุกทีก็ หยิบทานเลยเคี้ยวกรุบๆนะไม่เคยมาแกะดูแบบนี้เออพอแกะดูแล้ว <laughs> มีชิ้นสับปะรดด้วย โอเค นี่เป็นไง เต็มเต็ม เช้านี้ผมได้แล้วขนมปังได้กาแฟแล้ว นี่ ทานคู่กันนะ หอม โอเคฮะผมเช้านี้ครับ สรุปอีกทีนะฮะกาแฟครับอเมริกาโน่สุพรีมนะฮะ ขนมปังนะฮะ สับปะรดคู่นะฮะพายนะครับไส้สับปะรด นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้เรานะครับ มื้อเช้าอย่างนี้นะฮะเผื่อใครนะฮะ ลองไปหาทานดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม